ข้าวเหนียวกับข้าวสวย อันไหนน้ำตาลเยอะกว่ากันคะอาจารย์
น้ำตาลไม่มากทั้งคู่ ไอ้ที่มากก็น้ำหวานที่กินนั่นแหละ ขนมหวานน้ำหวานไอศครีม พวกนี้แหละที่คุณกินนี่แหละคือน้ำตาลมาก สรุปแล้วเวลาคุณกินน้ำหวานเหล่านี้คุณรับน้ำตาลปริมาณมหาศาลจริงๆ คุณอย่าไปกังวลกับข้าวเหนียวข้าวสวยอะไรเลย คุณกังวลน้ำหวานขนมหวานดีกว่า ขนมหวานน้ำหวานเนี่ยคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในขนมหวานน้ำหวานอยู่ในสภาพเป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ ดูดซึมปุ๊บย่อยนิดเดียวปุ๊บดูดซึมเข้าร่างกายคุณหมดเลย แต่ข้าวเหนียวก็ตามข้าวสวยก็ตาม พวกนี้เป็น complex carbohydrate หรือเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน คุณทานเข้าไป กว่าจะย่อยกว่าจะดูดซึมเข้ากระแสเลือดเขาใช้เวลานานมาก คุณกินน้ำตาลขนาดเท่ากับข้าว เท่ากับข้าวเหนียว ทั้งสามอย่างนี้มีคาร์โบใกล้เคียงกัน แต่ระยะเวลาในการย่อยและดูดซึมต่างกัน เพราะฉะนั้นพอคุณกินน้ำตาลปริมาณเท่ากับข้าวเหนียวข้าว มันปุ๊บเดียวดูดซึมทั้งหมดเข้าไปอยู่ท่วมอยู่ในตัวคุณ อันนี้สร้างปัญหาทันที แต่ข้าวกว่าจะย่อย ข้าวเหนียวกว่าจะย่อย ค่อยๆทยอยดูดซึมเข้าไป มันไม่ท่วมตัวคุณ ปัญหาก็จะไม่เกิดขึ้น สาเหตุอันดับหนึ่งของการเป็นเบาหวานคือน้ำตาล ความหวาน สาเหตุอันดับสองคือไขมัน คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ไขมันมันมาเกี่ยวกับเบาหวานได้อย่างไร ไขมันเนี่ย มันไปทำให้การนำน้ำตาลเข้าเซลล์ตกลง ลดลง และน้ำตาลเมื่อมันเข้าเซลล์ไม่ได้ ตอนนี้แหละ มันจะไปอยู่ไหนแล้วครับ มันก็อยู่นอกเซลล์ ก็คืออยู่ในเลือด น้ำตาลก็จะท่วมตัวคุณ เพราะฉะนั้นถ้าคุณลดหวานมันได้ ข้าวเหนียวข้าวสวยมันเป็นเรื่องไม่มีสาระไปแล้ว ไม่ต้องไปคิดถึงปริมาณน้ำตาลเขาหรอกครับ